สังสารวัฏหรือสังสารในพระพุทธศาสนาหมายถึงวงจรหรือวัฏจักรของการเกิดและตาย การเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่รู้จบของสัตว์ในสังสารวัฏนี้เกิดจากการสะสมกรรมและการยึดติดในตัณหาซึ่งทำให้เราต้องเกิดใหม่ในภูมิต่างๆในสังสารวัฏจนกว่าจะสามารถหลุดพ้นไปได้ หลักการของสังสารวัฏ หนึ่ง การเวียนว่ายตายเกิด สัตว์ทั้งหลายจะต้องเกิดและตายในวัฏจักรนี้ซ้ำๆโดยมีกรรมเป็นปัจจัยให้ต้องเกิดใหม่ในภูมิทั้งหกได้แก่นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์และเทวดา สอง ตัณหา ความยึดติดและความอยากในสิ่งต่างๆเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องเกิดใหม่ในสังสารวัฏ การลดละตัณหาและการหลุดพ้นจากตัณหาจะช่วยให้เราหลุดพ้นจากสังสารวัฏ สาม กรรม การกระทำทั้งดีและไม่ดี กรรม เป็นตัวกำหนดการเกิดใหม่ของเราในสังสารวัฏกรรมดีจะนำพาเราไปเกิดในภูมิที่ดีส่วนกรรมไม่ดีจะนำพาเราไปเกิดในภูมิที่ไม่ดี การหลุดพ้นจากสังสารวัฏ การหลุดพ้นจากสังสารวัฏหมายถึงการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดและเข้าสู่พระนิพพาน วิธีการหลุดพ้นจากสังสารวัฏประกอบด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เช่น หนึ่ง การรักษาศีล การรักษาศีลห้าหรือศีลแปดเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติธรรม สอง การเจริญสมาธิ การฝึกสมาธิช่วยเสริมสร้างสติและความสงบในจิตใจ สาม การเจริญปัญญาการพิจารณาธรรมะและการเห็นความเป็นจริงของสรรพสิ่งเพื่อทำลายความยึดติดในตัณหา สรุป สังสารวัฏหมายถึงวงจรของการเกิดและตายที่ไม่รู้จบการหลุดพ้นจากสังสารวัฏคือการเข้าสู่พระนิพพานและการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด การปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเช่นการรักษาศีลการเจริญสมาธิและการเจริญปัญญาเป็นวิธีการที่จะช่วยให้เราสามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้